สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าบุษอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าบุษมีข่าวของกรมขนส่งนะคะ ที่บอกว่าจะยึดหรือไม่ยึดผู้ถือใบขับขี่ตลอดชีพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งนะคะกรมขนส่งทางบกนะคะ ยืนยันไม่ยึดคืนนะคะ หรือเรียกผู้มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพนะคะ มาทดสอบขับรถใหม่ รับศึกษาคัดกรองผู้ที่ขาดสมรรถนะกระทบขับขี่นะคะ ซึ่งวันที่ 9 ที่ผ่านมานี้นะคะ สิงหาคม นายจิรุตนะคะ วิสารจิตนะคะ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่า กรมการขนส่งทางบกนะคะ จะไม่ยึดหรือเรียกผู้มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพทั้งหมดนะคะ มาทดสอบสมรรถภาพของร่างกายใหม่ หรือทดสอบขับรถใหม่ตามข้อมูลที่ได้แชร์กันในขณะนี้นะคะ แต่จะมีการศึกษาว่าจะทำอย่างไรนะคะ ที่จะคัดกรองผู้ที่ร่างกายเสื่อมสมรรถภาพนะคะ หรือมีสภาพโรคที่แพทย์วินิจฉัยแล้วนะคะ เห็นว่ามีผลต่อประสิทธิภาพการขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ ก็อย่างเช่นโรคทางสมอง โรคปัญหาการมองเห็นที่รักษาไม่หายเป็นต้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะ ซึ่งกรมขนส่งทางบกนะคะ ยังได้มีการนำสถิตินะคะ การเกิดอุบัติเหตุนะคะ และผลการศึกษาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะคะ มาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางในการยกระดับมาตรฐานการออกใบอนุญาตขับขี่นะคะ โดยแบ่งเป็น 7 มิตินะคะ ประกอบด้วย 1 นะคะ การกำหนดสภาวะโรค 2 นะคะ การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะคะ 3 นะคะ การอบรมและทดสอบความรู้ของผู้ขอรับใบอนุญาตขับขี่นะคะ ภาคทฤษฎี โดยจะมีการทบทวนและปรับปรุงเนื้อหาหลักสูตรนะคะ การอบรมนะคะ ให้สอดคล้องกับการขอรับใบอนุญาตนะคะ พร้อมทั้งจัดทำระบบอบรมภาคทฤษฎีออนไลน์แบบ e-learning นะคะ 4 นะคะ การอบรมการขับรถนะคะ และทดสอบนะคะ ความสามารถในการขับรถของผู้ขอรับใบอนุญาตนะคะ ภาคปฏิบัติค่ะ 5 นะคะ การบริหารจัดการ 6 การปรับปรุงรูปแบบใบอนุญาตขับรถนะคะ โดยจะปรับปรุงให้สอดคล้องกับอนุสัญญาเวียนนาว่าด้วยการจราจรทางถนน คศ 1968 ค่ะ 7 นะคะ การควบคุมพฤติกรรมการขับรถด้วยมาตรการการตัดแต้มนะคะ คือการติดตามประเมินผลนะคะ เพื่อพัฒนามาตรฐานนะคะ ใบอนุญาตขับรถนะคะ ของประเทศไทยให้ควบคุมทุกมิตินะคะ ยกระดับความปลอดภัยทางถนนของประเทศด้วยนะคะ หากใครที่ถือใบขับขี่นะคะ ตลอดชีพก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ว่าจะถูกเรียกหรือเปล่านะคะ เพราะว่ากรมขนส่งออกมายืนยันแล้วนะคะ ผู้ถือใบขับขี่ตลอดชีพ ที่จะเรียกทดสอบใหม่ หรือว่าจะยึดใบขับขี่จะต้องเข้าข่ายที่ระบุมาข้างต้นนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ และมีสาระ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าบุษด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ